ฮัลโหลครับขั้นตอนไปทำที่ศาสนาครับเตรียมตัวครับ อิมินาสกการเรนะ ตังพุทธังอาภิปุชยามา อิมินาสกการเรนะ ตังธัมมังอาภิปุชยามา อิมินาสกการเรนะ ตังสังฆังอาภิปุชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคาสะมนาคตัง อุโปสทังยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคาสะมนาคตัง อุโปสทังยาจามะตติยัมปิมายังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคาสะมนาคตังอุโปสทังยาจามา
เอาต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจสมาทานศีลโดยว่าตามบทบาลีไปโดยลำดับ แล้วตั้งเจตนาว่าเราจะงดเว้นไปตามองค์ศีลนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บุทธังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉาม
ธัมิมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีบุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีบุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะขมนังนิธิตัง
สาธุวันเต
ปาโน ติปาตา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อภมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจกีตวาดิตวิโสกดัสนะมาราคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
นัจจขีตวาทิตะวิสุกทัสนะ มาราคันทวิเลปานะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อุจจาชยนะมหาชยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอัจเจกังรตินดิวังอุโบสถวเสนะสาธุกังรักขิตบานิ
สาธุ
สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังเวโส ทะเย
สาธุ
วันนี้วันพระ8 ค่ำ วันพระหน้าวันพระ15 ค่ำเดือน 10มันก็เป็นวันบุญเข้าศาสตร์แล้ว ปีเดียวก็แป๊บแป๊บแป๊บเดียว ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว วันบุญเข้าศาสตร์ก็เป็นวันบุญใหญ่ของพวกเราชาว ไทยทั่วไป และวันนี้หลังจาก ทานอาหารเสร็จแล้ว ท่านใดที่จะไปร่วมคารวะ หลวงพ่ออินถวายที่วัดป่านาคำน้อย ก็ไปพบกัน ไปพร้อมกันพบกันรวมพลกันอยู่ที่ศาลาใหญ่หน้าวัดป่านาคำน้อย คงจะประมาณสักบ่ายโมงเศษบ่ายโมงบ่ายโมงเศษนี่แหละ ไม่เกินบ่ายสอง ก็รวมกันไปที่นั่น เพราะถ้าจะตามกันไปมันจะไปกังวลมันจะไปห่วงกัน คอยหน้าคอยหลังยึกยักยึกยักกันเลยเป็นอันตรายซะอีก เพราะฉะนั้นต่างคันต่างไปมันสะดวกมันไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปห่วงใครอะไรใจวิ่งไปเหมือนปกติธรรมดาที่เราขับรถกันไป ทุกวันทุกวันนี่แหละ อันนี้ก็ คงจะ พอทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่างคนต่างไปเลย วันนี้ก็วันพระ ที่พวกเราก็ได้เข้ามาสมาทานศีลกันเป็นปกติทุกวันพระ ถึงแม้เราจะไม่ได้รักษาศีลเป็นนิจศีล คือตลอดเวลาตลอดไป แต่อย่างน้อยๆวันพระหนึ่ง ก็ให้พากันรักษาศีลไว้ให้ไม่ให้ขาดไม่ให้ทำลาย ให้บริสุทธิ์ สุดกำลังความสามารถของเรา เพราะศีลนี่แหละจะเป็นการปูพื้นฐาน ทั้งในการดำเนินชีวิต ทั้งในการประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดไป ท่านจึงว่าสีเลนะนิพพุติงยันติ แม้พระนิพพานจึงมีศีลเป็นพื้นฐาน นำทางไปสู่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นถ้าขาดศีลตัวเดียวเท่านั้นแหละ มันไปไหนไม่รอด จะไปหาความสุขมันก็ไม่ได้ความสุข จะไปหาพระนิพพานมันก็ไม่ได้ เหมือนกับชาวนาที่จะทำนาเนี่ย ถ้าขาดการไถการคาดเสร็จแล้ว ดินมันแข็งกระด้าง รกรุงรังไปด้วยวัชพืช จะไปปักดำขนาดไหนให้มันเจริญงอกงามก็เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นชาวนาที่ฉลาดเขาต้องปูพื้นฐาน ให้แก่พื้นดินซะก่อนด้วยการไถด้วยการคาด เมื่อดินนั้นมันอ่อนนุ่มปราศจากวัชพืชที่รกรุงรังอยู่ภายในพื้นนาแล้วเขาก็ปักดำลงไป ต้นกล้าก็เจริญงอกงาม เหมือนพวกเราเหมือนกัน การปฏิบัติธรรมของพวกเราจะมีความเจริญก้าวหน้าในจิตตภาวนานั้น เราก็ต้องปูพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันซะก่อน ด้วยการรักษาศีลด้วยความเป็นบุคคลผู้มีศีล ศีลนี่แหละจะเป็นการปูพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันของพวกเรา นับตั้งแต่ครอบครัวจนกระทั่งถึงวงงานวงสังคมของพวกเรา อยู่ด้วยความอบอุ่นอยู่ด้วยความร่มเย็นอยู่ด้วยความสุข เมื่อการอยู่ร่วมกันในการดำเนินชีวิตของพวกเรามีความอบอุ่นมีความร่มเย็นมีความสบายแล้ว การที่เราไปภาวนามันก็ไม่มีปริโภทความกังวล จากเรื่องนู้นจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ในการดำเนินชีวิตของเรามาคอยก่อกวนคอยรบกวนจิตใจของเราให้รกรุงรังไปด้วยอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลาย จิตใจมีความเบิกบานมีความผ่องใสเอาลองมาภาวนา จิตภาวนาคือปักดำลงไปในจิตในใจของเรา การภาวนาของเราก็เจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆธรรมะ ก็เริ่มไหลเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราใจของเราเริ่มเป็นธรรม มีธรรม อยู่คู่เคียงไปกับจิตใจของเรา ที่สุดแล้ว ความเจริญในธรรมก็เกิดขึ้น ความเจริญในธรรมเกิดขึ้นก็นำสุขมาสู่เรา เพราะจิตใจที่จะมีความสุขได้อย่างแท้จริงนั้นต้องมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เพราะนั้นการอบรมจิตอบรมใจการขัดเกลาจิตใจของเราด้วยจิตภาวนา จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง แต่การภาวนาของเราก็ต้องมีศีล เป็นตัวสนับสนุนไป เมื่อพวกเราให้ความสำคัญ ทั้งภายนอกและภายใน ให้ความสำคัญทั้งศีลให้ความสำคัญทั้งภาวนา ความเจริญในธรรมก็เกิดขึ้นต่อพวกเรา ชีวิตของเราก็จะประสบ แต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ อาละพรละพรละพร ยะถาวาลิวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล วินัยสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน ใจตาร ธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภารัง อายุโดพระโดเทโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสะดานตเมธาเว โสขัสโสอธิคจติ อายุงกตวานพรังวานังโสขันจะปฏิภาณโด ดีขายโยยายสวาโหติ ยะถายะโทปปชเตียนติภวตุสาปบังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาบุทธาดุภาเวตายสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสาปบังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะธัมมาดุภาเวตายสัทธาโสติภวตุเตภวตุสาปบังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะสังฆาดุภาเวตาย สัทธาโสติภวันตุเต
สาธุ
แล้ววันนี้เป็นวันพระ แล้วการที่ เราจะไปคารวะหลวงพ่ออินที่วัดป่านาคำน้อยพระก็ไปกัน หลายรูปทีเดียว กลับมาก็คงจะเย็นคงจะค่ำ เพราะในวันนี้ก็คงจะไม่ได้ลงศาลากัน พอกลับมาก็คงจะอ่อนล้า เหน็ดเหนื่อย ทุกวันนี้เนี่ยแต่เป็นพระหนุ่มเณรน้อยพวกอายุน้อยๆก็คงจะอาจจะไม่เหนื่อยไม่เมื่อย เหมือนกับแต่ก่อนนี้โอ้หลวงพ่อยังเป็นพระหนุ่มเณรน้อยเลย ว่าไปทั้งคืนก็ไปได้เลยไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จักเมื่อยเลย แต่ทุกวันนี้นั่งรถสัก 2-3 ชั่วโมงก็เมื่อยแล้วป่ะที เพราะนั้นคืนนี้ ก็คงจะไม่ได้ลงศาลากันนะ เอาจัดอาหารทานกันดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุ เวียนแล้วพูด